ศึกอีซูซุ วันเมคเรส สองพันยี่สิบสอง สนาม สาม ดวลสนั่นแก่งกระจาน พีททองเจือโชว์เก๋า กัดฟันสู้อาการบาดเจ็บ พังงาดโพเดียม สอง race ติด ผ่านครึ่งฤดูกาลไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับศึกรถยนต์ทางเรียบยิ่งใหญ่แห่งปี รายการ อีซูซุ วันเมคเรซ สองพันยี่สิบสอง โดยล่าสุดนั้นใช้สนามแก่งกระจานเซอร์กิตจังหวัดเพชรบุรี เป็นสังเวียนดวลเดือด หลังห่างหายจากที่นี่ไปถึง สอง ปี ซึ่งดาราและพิธีกรมากความสามารถอย่างพีทธนพลทองเจือ ก็ไม่ทำให้กองเชียร์ผิดหวัง เมื่อกัดฟันสู้อาการบาดเจ็บที่เท้า ควบรถปิกอัพ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า และ สามจุดศูนย์ ดี ดี ไอ Blue Power พังงาดคว้าโพเดียมได้ทั้ง สอง race สอง รุ่น ท่ามกลางเสียงเชียร์จากแฟนๆ ที่แห่เข้าชมกันอย่างคึกคัก สำหรับสนามที่ สี่ จะย้ายไปดวลความเร็วกันที่สนามพีระอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตจังหวัดชลบุรี ระหว่างวันที่ สามถึงสี่ กันยายนนี้ต่อไป
ตอนนี้อยู่กับผมที่สนามแข่งแก่งกระจานนะครับในรายการ Racing Car Thailand นะครับวันนี้ในวันอาทิตย์เป็นรอบ final เนี่ยใน หนึ่งจุดเก้า ผม finish ในอันดับที่สองนะครับและรุ่น สามจุดศูนย์ finish อันดับที่ ห้า ก็วันนี้ก็สนามนี้จริงๆแล้วอ่ะถ้าเราตั้งเป้าหมายวางแผนในการขับเนี่ยเราแค่มาเก็บคะแนนให้ดีที่สุดไม่ต้องชนะ เพราะว่า ถ้าชนะมันอาจจะนำมาซึ่งอุบัติเหตุหรืออัตราเสี่ยงอื่นๆ ผมก็จะเลือกที่จะ safe แต่ต้องมีตำแหน่งที่ดีด้วยนะครับสปิริตของนักแข่งเนี่ยไม่ใช่ว่าต้องเอาชนะกันอย่างเดียวนะครับเราต้องมีสปิริตนักแข่งแล้วก็ดูแลเพื่อนนักแข่งด้วยกันไม่ใช่ใช้ความใจร้อนแล้วก็เอาแต่ใจตัวเองแล้วต้องการแค่ชนะอย่างเดียว ผมว่ามันไม่โอเคนะครับก็วันนี้น่าจะทุกคนน่าจะสนุกมากๆเลยขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมรายการ Motor Channel นะครับอย่าลืมครับเวลาดีๆทุกวันพุธห้าทุ่มสิบห้านะครับทางช่อง เจ็ด HD ครับ